มือปืนหญิงคนแรกในประเทศสวีเดนนะคะ ที่อยู่ในแก๊งอาชญากรรมค่ะ นิวอยากให้เพื่อนไปฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ และนิวจะมาออกความคิดเห็น และเรามาช่วยกันวิเคราะห์กันนะคะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ น้องผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวเอเชียประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ
Nu dömer hovrätten Sveriges första kvinnliga gängskytt till livstidsfängelse. Kwanchai Iamchaeng misstänktes ha skjutit ihjäl en 17-årig pojke efter att ha lurat ut honom för att köpa hans hörlurar.
ผู้ต้องหาท่านนี้นะคะ ถ้าอ่านชื่อเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เขาจะชื่อว่า ขวัญใจเอี่ยมแจ้งนะคะ ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วนิวจะมาสรุปให้คร่าวๆนะคะ ว่าที่มาที่ไปก็คือยังไงตามข่าวเหมือนกันนะคะ นิวจะไม่บิดเบียนก็คือสรุปเลยคร่าวๆนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วคือถูกแจ้งความดำเนินคดี ถูกคู่กรณีนะคะ แจ้งความดำเนินคดีในกรณีที่ฆ่าคนโดยเจตนาโดยการใช้อาวุธปืนนะคะ ยิง ถ้าภาษาไทยก็คือแสกหน้านะคะ ระยะเผาขน คือจากที่เนื้อข่าวที่เขาออกนั่นคือผู้หญิงผู้ต้องหาท่านนี้นะคะ หลอกให้ผู้ชายวัยอายุ 17 ปีนะคะ ไปเจอบอกเขาว่าจะซื้อหูฟัง พอไปถึงที่เกิดเหตุก็เกิดแล้วก็ยิงชักปืนยิงนะคะ อันนี้คือตามเนื้อข่าวที่เขาเขียนนะคะ นิวไม่ได้บิดเบือนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอถูกแจ้งความนะคะ ทนายทางผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความแล้วก็ไปถึงขั้นชั้นศาลแขวงก็คือทินเร็กเนะคะศาลแขวงที่นนช้อปปิ้งแต่ว่าศาลแขวงสรุปคดีก็คือเขาไม่มีความผิด เพราะเขาให้เหตุผลว่าไม่มีพยานเนื้อหาที่แบบว่าข้อเท็จจริง แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้กระทำเป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนร้ายเนาะแล้วก็ไม่มีพยานไม่มีเอกสารหรือว่าข้อชี้แจงข้อเท็จจริง แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้กระทำนะคะเขาก็ถูกตัดสินก็คือไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นนะคะทางจำเลยก็คือผู้เสียหายนะคะ ยื่นต่อศาลอุทธรณ์ก็คือ Göta hovrätt นะคะ ชื่อศาลอุทธรณ์เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าก็เรื่องนะคะทุกอย่างไปถึงที่ศาลอุทธรณ์แล้วเขาก็เกิดมีการพลิกฟื้นคดีใหม่ หรือคดีแล้วก็ตัดสินใหม่นะคะ จากองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเช็คในเรื่องของโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ความเป็นไป คือเขาใช้วิธีในการเช็คหาข้อมูลตามความเป็นจริงที่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็สรุปนะคะ สรุปก็คือผู้ต้องหาท่านนี้นะคะ ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เป็นคนแรกเลยนะคะ ถูกเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในประเทศสวีเดนนะคะ เป็นมือปืนที่อยู่ในแก๊งอาชญากรรม แล้วก็ถูกปรับก็คือเหมือนทั้งจำทั้งปรับ ถูกปรับก็คือ 440,000 โครนนะคะ ให้กับทางฝ่ายผู้ เสียหายผู้สูญเสียเนาะตรงเนี้ยนิวต้องบอกก่อนว่ารูปแบบการทำงานของทนายที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มั่นใจนะคะเขาจะไม่ไปต่อ เขาคงจะมีข้อคือทนายฝั่งผู้เสียหายฝั่งผู้สูญเสียนะคะเขาคงจะมั่นใจว่ามันมีหลายๆอย่างที่เอ๊ะนะคะและอย่างหนึ่งรูปแบบการ ยังไงอะสืบนะคะเขามีหลายๆอย่างองค์ประกอบในการสืบเพราะอ่านจากข้อมูลนะคะเขาสืบพยานแวดล้อมแล้วก็สืบถึงเบื้องหลังนะคะ พื้นเพของผู้ต้องหาท่านนี้นะคะ รวมไปถึง ภายในสถาบันครอบครัวของเขาด้วยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงแล้วก็เช็คประวัติเช็คที่มาที่ไปเหมือนกู้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะข้อมูลพวกนี้ที่นิวนำมาพูดนะคะนิวอ่านทุกแขนงทุกสื่อนะคะแล้วก็ฟังด้วยถึงจะมารวบรวมแล้วก็มาพูดให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบข่าวที่ออกสดๆร้อนๆวันนี้นะคะตรงเนี้ยถามความรู้สึกเรื่องของกรณีน้องเขาเป็นผู้หญิงคนไทยหรือไม่คนไทยนิวไม่ขอการันตีนะคะนิวไม่ขอการันตี แต่ที่นิวรู้สึก ตกใจที่สุดนะคะคือพูดง่ายๆเนี่ยไอสิ่งที่กรณีที่น้องก่อนะคะผู้หญิงผู้ต้องหาท่านนี้นะคะจะเป็นผู้หญิงไทยหรือไม่ผู้หญิงไทยนะคะ อันนี้นิวไม่ตกใจค่ะที่ต่อให้เป็นผู้หญิงไทยคนแรกของประเทศสวีเดนที่ก่ออาชญากรรมและเป็นมือปืนอยู่ในแก๊งอาชญากรรม พวกนี้นะคะนิวไม่ตกใจนิวตกใจตรงไหนรู้ไหมคะนิวตกใจตรงที่ว่ามีคนไทยนะคะ คนไทยคนหนึ่งนะคะแท็กข่าวนี้มาให้นิวหลังบ้าน แท็กมาไม่ใช่ว่าหวังดีนะคะแท็กมาว่าเนี่ย คนไทยทำไมไม่พูดพอทีค่ะพวกอพยพพวกต่างชาติคุณพูด นิวเจอคำนี้นะคะแต่นิวไม่เอาเขาออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นข้อความที่เขาส่งมาให้นิวเพราะว่าเขาเลือกที่จะส่งให้นิวทางหลังบ้านนิวก็จะให้เกียรติเขานิวก็จะไม่เอาเขาออกมาแขวนนะคะแต่ที่นิวตกใจก็คือ คนไทยด้วยกันอะ คนไทยด้วยกันและผู้หญิงคนนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตผู้หญิงคนนี้นิวไปเช็คเขานะคะผู้หญิงไทยคนนี้อยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะและทุกครั้งเกือบทุกครั้งไม่ใช่ทุกครั้งนะคะเกือบทุกครั้งเวลานิวออกความคิดเห็นในเรื่องของ ต่างชาติหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องสรรพากรสวัสดิการแล้วก็มีการพูดเปรียบเทียบนะคะเขาจะเข้ามา ตำหนินิว ว่านิวให้ข่าวเชิงลบ ต่อชาวต่างชาติต่อชาวผู้อพยพ และเขาเขียนเป็นภาษาสวีเดนนะคะเพื่อนๆลองไปไล่ดูผู้หญิงนี้เขียนเป็นภาษาสวีเดนเข้ามาคอมเมนต์นิวคอมเมนต์แล้วก็ตำหนินิวนะคะคือเขาโลกสวยมากๆเหมือนเขาปกป้องและเขาไม่เห็นว่า ชาวต่างชาติบางกลุ่มนะคะเอาเปรียบ ประเทศสวีเดนเอาเปรียบคน สวีเดนแล้วทุกๆคนที่ทำงานแบบสุจริตและเสียภาษีผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วเขาชอบคอมเมนต์เป็นภาษาสวีเดนแต่เขาคือคนไทยค่ะและนิวไปเช็คเข้ามานะคะ เขาเหมือนกับทำงานเกี่ยวกับ รับต่างชาติมาอยู่ด้วยอ่ะเหมือนให้พื้นที่เหมือนรับผู้ลี้ภัยมาอยู่แล้วก็ได้เงิน bidrag ดูแลกลุ่มผู้ลี้ภัยพวกนี้ที่ไม่มีบ้านอยู่นะคะ อะไรประมาณนี้นิวไปเช็คเข้ามานะคะไปเช็คไปไล่พื้นเพนิวไม่ได้เช็คหรอกนิวให้คนไปเช็คข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมเขาถึงมาคอมเมนต์อะไรกับนิวในลักษณะแบบนี้คือเช็คค่ะต้องยอมรับเลยว่าเช็คเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้แล้วก็พูดเป็นแล้วก็ใช้ภาษาเป็น ใช้ข้อความเป็นภาษาสวีเดนนะคะ เป็นภาษาสวีเดนรวมไปถึงเขาแท็กนิว เข้ามาหลังบ้าน inbox นะคะแล้วก็แท็กข่าวนี้เข้ามาให้นิวว่าทำไมเนี่ยเวลาคนไทยก่อเหตุเสียหายทำไมไม่ออกมาพูด ข่าวเพิ่งมาวันนี้แล้วนิวเพิ่งว่างอ่ะ พอนิวได้ข้อมูลที่เขาแท็กมาหานิวหลังบ้านนะคะ inbox เข้ามานิวไปไล่อ่านนะคะนิวไปไล่อ่านทุกสำนักข่าวทุกแขนงสื่อต่างๆในประเทศสวีเดนที่เขาออกข่าววันนี้นะคะเพิ่งออกข่าววันนี้ซึ่งนิวก็รวบรวมแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้รับฟังตรงนี้ไม่ตกใจ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตกใจเพราะนิวมองว่า คนจะเป็นจะก่อเหตุก่ออาชญากรรมมันต้องมีที่มาที่ไปอยู่ดีๆจะไปยิงเขาไปอะไรเขามันต้องมีที่มาที่ไปที่มาที่ไปในที่นี้ก็คือนิวพูดไม่ได้ปกป้องนะคะที่มาที่ไปก็คืออาจจะมี สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ หรือผู้ปกครองที่ไม่ได้ให้เวลาเขาปลูกฝังเขาตั้งแต่ต้นๆเนาะหรือว่าเขามาอยู่ประเทศสวีเดนเมื่อเขาโตแล้ว แล้วแบบวัฒนธรรม แล้วก็ไปอยู่กับสังคม ที่ไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ไปในแนวทางที่ดี ก็อาจจะหลงผิดหลงละเลงไปตามภาษาไทยเนาะตามภาษาไทยบ้านเราอ่ะคือก็หลงละเลงไปตามวัยเพราะเขาเพิ่งอายุ20เนาะก็คือ20มันก็ดูเยอะแต่ว่าวัยวุฒิความคิดความอ่านถ้าไม่ได้ รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุและผล มันก็อาจจะแบบคล้อยตามไปกับกลุ่มแก๊งของเขานะคะเพราะจากที่นิวอ่านตามข่าวเนี่ยคือเขาอยู่ในแก๊งอาชญากรรมพวกนี้เลยนะคะแรงๆทั้งนั้นเลยซึ่งตรงเนี้ยนิวมองว่า มันมีแรงจูงใจ ที่มาที่ไปถึงให้เขามาก่ออาชญากรรมแบบนี้เนาะถ้าเกิดเขาได้อยู่สังคม สังคมสภาพแวดล้อมที่ดีสถาบันครอบครัวที่ แนะแนวไปในทางที่ดีที่มีเวลาให้เขาเขาคงไม่จับปืนแล้วมายิงคนหรอกจริงไหมใช่ไหมคะตรงนี้นิวถึงไม่มีคอมเมนต์อะไรตรงนั้นมากแต่นิวจะเน้นไปทางคนไทยเนี่ยแหละคนเนี้ยแหละที่แท็กมาให้นิวพูดนะคะคุณต้องการอะไรคือคนไทยด้วยกันเนาะ ทำไมคุณถึงแบบว่าซ้ำอ่ะ แล้วไปอุ้มต่างชาติเพราะอะไรเพราะคุณได้ประโยชน์จากพวกเขาใช่ไหม ตรงนี้นิวอยากจะมาทิ้งทวนไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปเช็คดู ผู้หญิงคนนี้ไปพิมพ์หลายๆช่องมากๆเลยนะ คนทำคลิปเกี่ยวกับพวกต่างชาตินะคะ เขาชอบไปคอมเมนต์แล้วเขียนเป็นภาษาสวีเดน เพื่อนๆลองไปหาดู อันนี้นิวใบ้ให้นะคะ แต่นิวจะไม่เขาออกมา ไม่แขวนเขาออกมา เพราะว่าเขาเลือกที่จะติดต่อนิวหลังบ้าน inbox เนาะนิวก็จะให้เกียรติเขาค่ะ แต่นิวเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะเอ๊ะกันบ้างแล้วว่าใครนะคะสำหรับคลิปนี้นิวฝากไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ